คุณเห็นไหมครับนี่คือบทความนะครับมีอยู่ประมาณ 5 บรรทัดนี่นะครับบทความชุดเนี้ยนะครับอาจจะถือว่าเป็นบทความสั้นๆนะครับทีนี้ก็ลองมาดูตัวเลือกเห็นไหมครับมันถาม topic มันถาม main idea ทีนี้ล่ะนะครับผมจะขออนุญาตถามคุณกลับว่าถ้าคุณอ่านไม่ออก แปลไม่ได้ คุณจะสามารถทำข้อสอบได้ไหม ผมโคตรเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงไปดูติวเตอร์ใน YouTube หลายๆท่านนะครับที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องอ่านออกแปลได้ก็สามารถทำข้อสอบได้ถ้าคุณหรือท่านรู้เทคนิคเหล่านี้ซึ่งเทคนิคโคตรของโคตรยอดนิยมมีอะไรบ้างเรามาดูกันเท่าที่ผมสรุปได้นะครับสูตรเทคนิคยอดนิยมที่ติวเตอร์หรือสถาบันติวหลายๆสถาบันจะแนะนำนะครับทำให้พวกเรานะครับที่อ่านไม่ออกแปลไม่ได้โอ้โหแม่งโคตรมีกำลังใจเลยกูจะทำข้อสอบอังกฤษได้แน่นอนเลยถ้ากูรู้เทคนิคเหล่านี้หนึ่งนะครับที่เขาชอบใช้กัน เลือกตัวเลือกที่มันยาวๆนะครับมี choice A B C D นะครับตัวเลือกไหนยาวตัวนั้นแหละถูกโอ้ A กับ D เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยาวนะมีโอกาสถูกถ้าเดานะครับเลือกเดาเลยนะครับไม่ A ก็ B นี่แหละเทคนิคที่2ยังไงครับ คำไหนที่มีในบทความตัวเลือกไหนที่มีอยู่ในบทความแสดงว่าตัวเลือกนั้นเป็นข้อที่ถูก ลองดูสิครับ A B C D มีทั้งหมดเลยทั้ง4ตัวเลือกนี้มันมีอยู่ในบทความทั้งหมดเลยเป็นยังไงพี่โดนต้มไหมถ้าคุณใช้เทคนิคที่เขาว่านะครับตัวเลือกไหนที่มีอยู่ในบทความเป็นตัวเลือกที่ถูกเผอิญว่าตัวเลือกพวกนี้ มันมีอยู่ในบทความทั้งหมดเลยแล้วคุณจะเลือกยังไง นะครับหรืออีกเทคนิคหนึ่งที่พบบ่อยๆนะครับเทคนิคที่3เขาบอกว่าตัวเลือกไหนหรือคำไหนที่ไม่มีในบทความแสดงว่าเป็นตัวเลือกที่ถูกนะครับเขาให้หลักการคิดแบบนี้นะครับตัวเลือกไหนที่ไม่มีในบทความแสดงว่าถูกดังนั้นตัวเลือกอื่นๆนะครับดังนั้นตัวเลือกอื่นๆมันก็จะ สอดแทรกอยู่ในบทความไอ้ตัวไหนเฮ้ยไม่มีในบทความเมื่อบทความไม่ได้กล่าวไว้ในตัวเลือกมันจะมีขึ้นมาได้อย่างไรเขาให้ตรรกะแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าคุณเอาเทคนิคเหล่านี้ไปทำข้อสอบคุณจะทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษไม่ได้เลยทีนี้นะครับเรามาลองมาดูหลักการการออกข้อสอบไม่ว่าจะเป็นบทความภาษาไทยหรือบทความภาษาอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นบทความภาษาไทยหรือบทความภาษาอังกฤษนะครับดูในแผ่นกระดาษแผ่นเดียวนี่เลยนะครับลักษณะนะครับการออกข้อสอบเนี่ยผู้ออกข้อสอบผู้แต่งข้อสอบเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์เพื่อเราอ่านบทความภาพรวมนะครับเนี่ยบทความเนี่ย วัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยเขาจะวัดว่าเรามีความรู้ความสามารถพอที่จะอ่านออกแปลได้ไหมบทความทั้งหมดเนี่ยภาพรวมๆเนี่ยคุณพอจะอ่านออกแปลได้ไหม รู้ไหมว่าบทความเนี่ยมันสื่อถึงเรื่องอะไรเนี่ยบทความชุดเนี่ยมันสื่อถึงเรื่องอะไร นะครับบอกได้เลยนะครับว่าถ้าคุณอ่านไม่ออกแปลไม่ได้มันแทบจะทำข้อสอบไม่ได้เลย นะครับเหมือนกันกับบทความภาษาไทยนะครับบทความสั้นบทความยาวที่ผมติวผ่านมาแล้วเห็นไหมครับขนาดเราอ่านออกแปลได้นะภาษาไทยบางข้อใช่ไหมครับบางข้อเราก็ทำไม่ได้นะครับบทความยาวบทความสั้นนี่ถือว่าเป็นเรื่องยากมากนะครับขนาดภาษาไทยนะเนี่ยอ่านก็ออกแปลก็ได้นะครับเราต้องอ่านจับใจความสรุปความนะครับว่าบทความที่เราอ่านยาวๆนั้นมันสื่ออะไรนะครับซึ่งหลักการนะครับเวลาอ่านบทความ นะครับหลักการคิดหลักการวิเคราะห์นะครับผมแยกมาให้แล้วเหมือนการเขียนหนังสือราชการเลยนะครับเอาไปปรับใช้กับการอ่านบทความในภาษาไทยได้ด้วยนะครับถ้าคุณพออ่านออกแปลได้ให้คุณพยายามความนั้นน่ะมันสื่อว่าใคร ทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรแน่นอนนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะมันต้องเป็นคนที่พอมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นการอ่านบทความมันเป็นการทดสอบความรู้ของเราว่าเราพออ่านออกแปลได้พอจะรู้ไหมว่าบทความที่อ่านนี่มันสื่อถึงเรื่องอะไรใครมีตัวละครอะไรบ้างอยู่ในบทความมีใครบ้างมีนาย A นาย B นาย C นะครับทำอะไรในบทความมันก็จะบอกเลยนะครับว่านาย A นาย B นาย C เนี่ยมันทำอะไรบ้างในบทความนะครับที่ไหนมันก็จะบอกสถานที่นะครับว่ามันทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มันทำที่ไหนนะครับเมื่อไหร่เนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลามันจะบอกเลยว่าทำตอนกี่โมงทำเมื่อปีที่แล้วเมื่อ2 ปีย้อนหลังหรือจะทำอีก10 ปีข้างหน้าหรือจะทำในอนาคตเห็นไหมครับอย่างไรก็คือทำโดยวิธีใดถ้าคุณอ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นบทความภาษาไทยหรือบทความภาษาอังกฤษให้คุณพยายามนึกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรถ้าคุณจับ concept เหล่านี้ได้ ถ้าคุณจับ concept เหล่านี้ได้ไม่ว่าข้อสอบมันจะถามอะไร main idea แนวความคิดหลักนะครับหรือ topic เนื้อเรื่องควรจะตั้งเนื้อเรื่องควรจะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรถ้าคุณเข้าใจว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับแน่นอนนะครับผมก็อ่านไม่ออกแปลไม่ได้ทุกคำนะครับขออย่างน้อยๆนะครับขอให้อ่านออกแปลได้บทความยาวๆนั้นน่ะสัก 60 ถึง 70% ของบทความนะครับสัก 60 ถึง 70 ของบทความเนี่ยเราก็พอจะทราบได้แหละว่าเฮ้ยในบทความเนี่ยมันมีใครบ้างเฮ้ยในบทความเนี่ยมันทำอะไรบ้างวะมันทำที่ไหนมันทำเมื่อไหร่มันทำอย่างไรรายละเอียดยิบยิบย่อยๆเนี่ยเราอาจจะอ่านไม่ออกแปลไม่ได้แต่พอคุณอ่านออกแปลได้สักประมาณ 60-70% เนี่ยคุณก็จะทำข้อสอบในส่วนนี้ได้ไม่ว่ามันจะถามอะไรก็ตามแต่ไม่สนนะครับถามใจความสำคัญถามว่าข้อใดไม่ได้กล่าวในบทความอันนี้ภาษาอังกฤษนะครับหรือ main idea แนวความคิดหลักของบทความเนี่ยมันต้องการสื่ออะไรถ้าเรา จับหลักตรงนี้ได้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับต่อมาลองมาดูเทคนิคการทำข้อสอบนะครับผมบอกแล้วนะครับในส่วนของภาษาอังกฤษไม่มีวิธีลัดผมโชคดีอย่างหนึ่งนะครับผมเคยเรียนกับติวเตอร์ดังๆ3สถาบัน แบบเสียเงินนะครับไอ้พวกเรียนฟรีทาง YouTube นี่ผมก็เรียนนะครับผมก็ติวเหมือนกันแต่ดูแล้วไม่เข้าท่าผมเรียนกับแอคกรุ๊ปนะครับผมเรียนกับติวเตอร์วินติวเตอร์วินเนี่ยจะดังมากนะครับการติวกอพอแล้วก็โปรไฟล์ติวเตอร์ทั้ง3ติวเตอร์เนี่ยนะครับ3สถาบันเนี่ยพูดในทางที่ตรงกันก็คือถ้ามึงอ่านไม่ออกถ้ามึงแปลไม่ได้ คือจบเลยภาษาอังกฤษ นะครับถ้าอ่านไม่ออกแปลไม่ได้คือจบเลยไม่มีเทคนิคใดๆทั้งสิ้นที่จะช่วยคุณได้เทคนิคที่คุณจะใช้มันเกิดมาจากการที่คุณอ่านออก บวกแปลได้พอประมาณ แล้วมันก็จะไปใช้ เทคนิคเข้าช่วยคุณต้องอ่านออกแปลได้สักประมาณ 60-70% แล้วจะเอาเทคนิคเข้าช่วยถ้าคุณอ่านไม่ออกคุณแปลไม่ได้แล้วคุณจะเอาเทคนิคไปจับได้ยังไง3ติวเตอร์เนี่ยนะครับพูดตรงกันมากแล้วมันก็โดนใจผมมากนะครับผมเคยเข้าไปติวใน YouTube นะติวฟรีเนี่ยกับติวเตอร์หลายๆท่านนะครับให้เทคนิคมามันก็ดีนะใช้ได้นะเอาเวลาที่เราติวกับเขาเขาก็อ่านให้เราแปลให้เราถูกต้องไหมครับเป็นบทความภาษาอังกฤษก็จริงแต่เขาอ่านให้เราแปลให้เราทุกบรรทัดเราก็เข้าใจความหมายพอเราเข้าใจความหมายเราก็สามารถเอาเทคนิคไปจับได้แต่พอคุณไปโหลดแนวข้อสอบ ฟรีใน Google หรือว่าไปซื้อแนวข้อสอบภาษาอังกฤษมาลองทำอ่านเองทำไมกูงงมากเลยกูมึนตึ๊บเลยพอกางกระดาษมาปุ๊บอ่านไม่ออกสักตัวแปลไม่ได้สักตัวแล้วกูจะเอาเทคนิคไหนไปจับวะเนี่ยนี่แหละครับ นี่แหละครับสิ่งที่ผมบอก โอเคนะครับมันเกิดจากการฝึกฝนนะครับมันเกิดจากการฝึกฝนนะครับค่อยๆอ่านค่อยๆเรียนรู้นะครับซึ่งต้องใช้ระยะเวลานะครับก็ขอสรุปว่าถ้าใครอ่านไม่ออกแปลไม่ได้เนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะทำข้อสอบในส่วนวิชาภาษาอังกฤษได้ โอเคนะครับลองมาดูเทคนิคการทำข้อสอบนะครับอย่างแรกเลยผมอยากให้คุณอ่านโจทย์ก่อนเนี่ยนะครับอ่านโจทย์ว่ามันต้องการอะไรนะครับอย่าเพิ่งไปอ่านบทความอ่านโจทย์ก่อนเลยนะครับเนี่ยมันบอกว่า topic ใช่ไหมครับ topic นี้ก็แปลว่าอะไรนะครับแปลว่าหัวข้อใช่ไหมครับมันถามหัวข้อว่าชื่อ บทความเนี่ย นะครับควรจะตั้งชื่อเรื่องอะไรหรือหัวข้ออะไรหัวข้อสำคัญของบทความเนี่ยมันคืออะไรหรือ main idea อย่างเงี้ยนะครับบทความเนี่ยมันต้องการสื่ออะไรใจความหลักแนวคิดหลักของบทความเนี่ยมันต้องการนำเสนอเรื่องอะไรเห็นไหมครับเราก็พอทราบแล้ว topic นี่คือหัวข้อเนาะ2 main idea ใจความสำคัญของบทความเนี้ยคืออะไร ใจความสำคัญของบทความเนี้ยมันต้องการสื่ออะไรเห็นไหมครับเราพอทราบแล้วเนาะว่ามันจะถามอะไรเรานะครับขั้นตอนที่2นะครับให้คุณอ่านตัวเลือกก่อน พออ่านคำถามปุ๊บนะครับก็อ่านตัวเลือกนะครับพอคุณอ่านตัวเลือกเสร็จปุ๊บคุณก็ไปอ่านบทความอ้าวทำไมไม่อ่านบทความก่อน ถ้าคุณอ่านนะครับคำถามแล้วก็อ่านตัวเลือกคุณจะเข้าใจภาพรวมเลยว่าบทความเนี้ยมันน่าจะพูดถึงเรื่องอะไร โดยที่คุณยังไม่ต้องอ่านบทความเลย คุณจะมี scope ที่แคบลงมาแล้วในหัวของคุณ นะครับ คุณจะมีขอบเขตหรือ scope ที่แคบลงมาแล้วในหัวของคุณ ว่าอ๋อข้อ1นะครับเกี่ยวเรื่องของหัวข้อหัวข้อเนี้ยมันบรรยายเรื่องอะไร2 main idea นะครับบทความเนี้ย ใจความสำคัญเนี่ยมันต้องการสื่ออะไรของเรา เหมือนที่ผมบอกนะครับ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ลองมาดูนะครับตัวเลือกของข้อ1นะครับ topic เนี่ยเกี่ยวเรื่องของหัวข้อนะครับ waiting in line ก็คือแปลว่าอะไรครับ การยืน ในแถว flirting flirting แปลว่าการจีบกัน therapy aroma therapy ทันไหมครับ therapy ก็คืออะไรครับ therapy therapy การ บำบัด โรค สมัยก่อนนี่ฮิตมากเลยนะครับ เมื่อสักประมาณ 10 ปีย้อนหลัง aroma therapy ไงครับเราไปนวด นวดน้ำมัน นวดสมุนไพรใช่ไหมครับ มันก็จะมีน้ำหอมนะครับอโรมาทำให้เราผ่อนคลายใช่ไหมครับ therapy ไง aroma therapy นวดผ่อนคลายนะครับ ต่อมาเลยนะครับ Minneapolis Minneapolis Apolis นะครับนี่เห็นไหมครับ เราอ่านตัวเลือกข้อแรกแล้ว เราก็ยังพอคลับคล้ายคลับคานะครับ ว่ามันพูดถึงเรื่องอะไร เราก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ตัวเลือกแรกเนี่ยมันบอกว่าการยืนในแถว หรือว่าการยืนรอแถว2เนี่ยมันบอกว่าการจีบกัน 3 มันบอกว่าการบำบัดโรค 4 Minneapolis ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ มันไม่มีคำแปล ดังนั้นมันน่าจะเป็นชื่อเฉพาะอะไรสักอย่างนะครับ เมื่อเราอ่านตัวเลือกข้อ 1 จบปุ๊บ เราก็ยังไม่ทราบนะครับ ว่าบทความเนี้ยมันต้องการสื่อถึงเรื่องอะไร แนวทางมันจะเป็นบทความประมาณไหนยังไม่รู้นะครับ เราก็มาดูเลือกข้อที่2นะครับ choice ตัวที่2 choice ข้อ2นะครับ main idea ใจความสำคัญหรือแนวความคิดหลักของบทความนี้ แนวคิดหลัก ของบทความนี้เนาะ มันบอกว่าอะไรนะครับ Waiting in line is a good environment for flirting คำนี้นะครับ environment เขียนภาษาไทยก็ประมาณนี้นะครับ เขียนภาษาไทยประมาณนี้ environment แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสิ่งแวดล้อม เก็บคำศัพท์ด้วยนะครับ คำนี้ก็แปลว่าจีบกันเนาะ flirting flirting แปลว่าการจีบกันเนาะ แปลโดยประมาณนะครับ แปลโดยประมาณ waiting นี่ก็แปลว่ารอเนาะ line เนี่ยก็แปลว่าแถวa good เนี่ยก็แปลว่าดีนะครับ ทั้งท่อนเนี่ยแปลโดยประมาณประมาณว่าการยืนต่อแถว เป็นสภาวะแวดล้อมที่ดี for เนี่ยสำหรับการจีบกัน ต่อมา 2 In Minneapolis there is an open university นะครับใน Minneapolis there is มี an open university มีมหาวิทยาลัยเปิด ต่อมาตัวเลือกข้อ C นะครับ There are good and bad place for flirting according to one therapist to one therapist มีคำศัพท์อะไรให้น่าสนใจไหมนี่ครับ therapist นะ therapist ก็แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าอะไรนะครับ นักบำบัดโรค บำบัดโรค มีคำอื่นที่น่าสนใจไหม place นะครับ ก็แปลว่าสถานที่เนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรลึกซึ้งนะครับ according คำนี้แปลว่าอะไร according แปลว่าตาม หรือสอดคล้องนะครับ หรือเห็นด้วย โอเคนะครับ flirting เนี่ยก็แปลว่าการจีบกันเนาะแปลโดยประมาณนะครับ มีสถานที่ที่ดีและแย่ในการจีบกัน bad เนี่ยก็คือแย่เนาะ มีสถานที่ที่ดีและแย่ในแย่นะครับ ในการจีบกัน according to one therapist จากคำบอกกล่าวของนักบำบัดซาร่าแมคคอแมคฮอฟแมน is a married and family ซาร่าแมคคอร์แมคฮอฟแมนเนี่ยคือชื่อคนครับ marry ก็คือการแต่งงานนะครับเนี่ย married แปลว่าการแต่งงานเนี่ยคนคนนี้นะครับซาร่าแมคโคแมคฮอฟแมนเนี่ยเขาเป็นอะไรครับ เขาเป็นนักบำบัดเกี่ยวกับการสมรสและการมีชีวิตคู่นะครับในครอบครัวในมินีแอโพลิสซาร่าแมคโครแมคฮอฟแมนเป็นนักบำบัดเกี่ยวกับการสมรสและชีวิตครอบครัวในมินนีแอโพลิสโอเคนะครับ ทีนี้คุณพอจะมีภาพรวมอยู่ในใจแล้วแหละนะครับ ว่าบทความเนี่ยน่าจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจีบกันการต่อแถวนะครับ เกี่ยวกับนักบำบัดโรคอะไรประมาณนี้นะครับคลับคล้ายคลับคลามีภาพรวมว่าน่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ การต่อแถวการจีบกันการมีชีวิตในครอบครัวนะครับ นักบำบัดโรคเนี่ยมันจะพูดประมาณนี้แหละ มันคงไม่ได้พูดถึงเรื่องการเมือง มันคงไม่ได้พูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ มันคงไม่ได้พูดถึงเรื่องเทคโนโลยีนะครับ มันพูดเรื่องการต่อแถวการจีบกันการมีชีวิตครอบครัว นักบำบัดโรค โอเคนะครับ นี่คือภาพรวมของเรา เราลองมาอ่านดูทีนี้นะครับ ไปช้าๆนิดนึงนะครับ Exercise 1 นะครับลองสิลองสิ Choose the correct topic and main idea of each paragraph เก็บคำศัพท์ด้วยนะครับ เก็บคำศัพท์ด้วย correct แปลว่าถูกต้อง topic นี่ก็คือหัวข้อ main idea ก็คืออะไรครับ ใจความสำคัญแนวความคิดหลักของบทความบทความเนี่ยนะครับ of ก็ของ each ก็แปลว่าแต่ละ paragraph ก็คือย่อหน้านะครับ choose นี้คือเลือก แปลโดยประมาณ แปลโดยประมาณเลือกคำตอบที่ถูกต้องของหัวข้อและใจความสำคัญนะครับสำหรับแต่ละ paragraph แต่ละย่อหน้าอะไรประมาณนี้ ผมขอแนะนำวิธีการอ่านบทความของผมแล้วกันนะครับ ถ้าผมเจอจุด full stop หรือว่าจุดคอมมาเนี่ย ผมจะตีเครื่องหมายคั่นไว้ ว่าจะอ่านและแปลประมาณนี้และก็หยุดนะครับ ผมจะไม่อ่านรวดเดียวไปทั้งบทความเลย มันเหมาะสำหรับคนที่เก่งภาษาอังกฤษมากๆนะครับ อ่านเหมือนอ่านหนังสือพิมพ์อ่านเหมือนอ่านการ์ตูนพวกนี้นะครับ จะไม่หยุดอ่านเขาจะอ่านไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่เราไม่เก่งเหมือนเขา ถ้าคุณเจอจุด full stop นะครับหรือจุดคอมมาเนี่ย ผมจะขีดแบบนี้ไว้ ผมเจออีกแล้ว ผมก็จะขีดไว้ แล้วผมก็จะแปลประมาณนี้นะครับ แปลเป็นกล่องเป็นกล่องไปนะครับ เราจะค่อยๆ แปลไป ผมเจอจุด full stop นะครับ หรือคอมมาผมก็จะขีด ไล่ดูด้วยตาเปล่าๆก่อนนะครับ เจอแล้วแล้วก็ขีด เจอแล้วก็ขีด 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 เจอแล้วก็ขีดนะครับ เราจะแปลเป็นกล่องเป็นกล่องไปนะครับ เราจะไม่แปลยาวรวดเดียวนะครับ เพราะเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเหมือนคนอื่นเขานะครับอยู่ในระดับกลางๆ A good place to flirt is while waiting in line น่าจะแปลได้เนาะนะครับ มีคำศัพท์อะไรแปลกๆไหม ก็ไม่มีนะครับ A good place to flirt อันนี้ flirt แปลว่าการจีบกัน is while while แปลว่าระหว่าง waiting ก็แปลว่ารอ in line line ก็แปลว่าแถว ต่อแถวอะไรประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตแปลเลยแล้วกันนะครับ สถานที่ที่ดีสำหรับการจีบกันคือ is คือ while waiting in line ระหว่างการยืนต่อแถว says Sarah McCormack Hoffman say เนี่ยก็แปลว่าพูดหรือกล่าว เห็นไหมครับ Sarah McCormack Hoffman พูดSarah McCormack Hoffman พูดหรือกล่าวไว้ โอเคนะครับ เราก็ตีเป็นกล่องเป็นกล่อง Hoffman มันเป็นการเอ่ยชื่อคนคนนี้ขึ้นมาอีก Hoffman who teaches a class on the joy of flirting at Open University of Minneapolis Who แปลว่าอะไรครับ ผู้ซึ่งหรือผู้ที่ teacher ก็ครูไง a class on the joy of flirting เนี่ยท่อนเนี้ย a class on the joy of flirting แปลว่าอะไรนะครับ คุณครูสอนวิชาการจีบกัน คุณครูสอนวิชาความสุขความจีบกันเนี่ย joy เนี่ยคือสนุกสนานไงหรือความสุข flirting เนี่ยก็แปลว่าจีบกัน เป็นคุณครูสอนวิชาความสุขและก็การจีบกัน at ณ Open University ณ มหาวิทยาลัยเปิด of Minneapolis ใน Minneapolis Hoffman who ผู้ซึ่ง teaches a class on the joy of flirting Hoffman ผู้ซึ่งเป็นครูสอนวิชาเกี่ยวกับความสนุกหรือความสุขและการจีบกัน at Open University ณ มหาวิทยาลัยเปิด of Minneapolis ณ มหาวิทยาลัยเปิด Minneapolis says there are better and worse places to flirt. Say ก็แปลว่าพูดหรือกล่าวนะครับ there are ก็แปลว่ามี better คำคำนี้แปลว่าอะไรเก็บคำศัพท์ด้วยนะครับ better แปลว่า ดีกว่า and ก็คือและ worst worse แปลว่าแย่หรือเลวร้ายนะครับคำนี้ worse แปลว่าแย่ หรือเลวร้ายหรือเลวร้ายนะครับ places ก็แปลว่าที่อยู่นะครับ to flirt การจีบกัน แปลโดยประมาณ say there are better and worse places to flirt. Another good place is in a store or shop. Another แปลว่าอื่นๆ another แปลว่าอื่นๆนะครับ place เนี่ยก็แปลว่าที่อยู่หรือสถานที่เนาะ is a store และ store or แปลว่าหรือ or แปลว่าหรือ shop store คือห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้า ถูกต้องไหมครับ ห้างร้าน แปลโดยประมาณ another good place is in a store or shop มีสถานที่ที่ดีอีกแห่งหนึ่งอยู่ในร้านค้าหรือห้างสรรพสินค้า where you can talk about merchandise คำคำนี้เก็บคำศัพท์ด้วยนะครับ merchandise แปลว่าสินค้า where you can talk about merchandise แปลโดยประมาณเป็นสถานที่ที่คุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าได้ Hoffman says the worst places include bar แปลว่าอะไรนะครับคำนี้แปลว่าเลวร้าย แปลว่าเลวร้าย places ก็แปลว่าสถานที่นะครับ include include แปลว่าประกอบด้วย หรือรวมอยู่ บาร์ก็ผับก็บาร์ในร้านเหล้าอะไรประมาณนี้นะครับ แปลโดยประมาณฮอฟแมนกล่าวว่ามีสถานที่ที่แย่ที่สุดได้แก่บรรดาร้านเหล้า bars ก็พวกร้านเหล้าทั้งหลาย Where there are high pressure situation with loud music and alcohol High เนี่ยก็แปลว่าสูงนะครับ pressure แปลว่าความกดดันหรือความตึงเครียด situation situation แปลว่าสถานการณ์ แปลว่าสถานการณ์ with แปลว่าเกี่ยวด้วย หรือแปลว่าด้วย โอเคนะครับ music ก็เพลง แอลกอฮอล์คือเครื่องดื่ม มันเป็นสถานที่ที่มีความตึงเครียดสูง มีเสียงดนตรีดัง และมีแอลกอฮอล์ มีเหล้าอะไรประมาณนี้ And the things you say may go unheard or unremembered เก็บคำศัพท์ด้วย unheard unheard แปลว่า ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน unremember แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าไม่ได้รับการจดจำหรือจำไม่ได้ Thinks แปลว่าคิดหรือไตร่ตรอง ทีนี้นะครับผมขออนุญาตแปลแบบภาพรวมเป็นภาษาไทยเพื่อความรวดเร็วนะครับเขาบอกว่าสถานที่ที่ดีสำหรับการจีบกันก็คือการยืนต่อแถว ในระหว่างที่ยืนต่อแถวซาร่าแมคคือแม็กฮอฟแมนพูดฮอฟแมนผู้ซึ่งสอนวิชาความสุขและการจีบกันในมหาวิทยาลัยเปิดมินนีแอโพลิส กล่าวว่ามีสถานที่ดีกว่าและแย่กว่าในการจีบกัน สถานที่ที่ดีอีกแห่งหนึ่งก็คือร้านค้าหรือห้างสรรพสินค้า เป็นที่ที่คนสามารถพูดคุยกันเกี่ยวกับสินค้าได้ฮอฟแมนกล่าวว่ามีสถานที่ที่แย่ที่สุดได้แก่บรรดาร้านเหล้าต่างๆ มันเป็นสถานที่ที่มีความตึงเครียด มีเสียงดนตรีดัง และมีแอลกอฮอล์พวกเหล้าอะไรประมาณนี้ และสิ่งที่คุณพูดจะไม่ได้ยินและไม่ได้รับการจดจำ เห็นไหมครับ นี่คือภาพรวม ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร คุณพอจะ จับภาพรวมคอนเซปต์ของบทความนี้ได้ไหม topic หัวข้อของบทความเนี้ยควรจะมีชื่อว่าอะไร นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดคุณอ่านออกแปลได้คุณยังต้องมาคิดอีก ต้องมาวิเคราะห์อีกนะครับเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ว่าอ่านออกแปลได้แล้วจะตอบได้เลย ไม่ใช่ ขนาดอ่านออกแปลได้เป็นภาษาไทยแล้ว ยังต้องมานั่งพิจารณาว่าหัวข้อเรื่องเนี้ยบทความเนี้ยมันควรจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ ข้อนี้นะครับใจความสำคัญนะครับ หัวข้อมันพูดถึงเรื่องการจีบกัน นะครับ มันพูดถึงเรื่องการจีบกัน ว่าสถานที่ที่เหมาะสำหรับการจีบกันเนี่ยคือการยืนต่อแถว สถานที่ที่มันไม่เหมาะก็จะเป็นพวกร้านเหล้าพวกร้านบาร์มันมีแอลกอฮอล์มันเสียงดัง นี่คือเหตุผลที่มันพูดเพิ่มเติมไป แต่ใจความหลักของมันก็คือพูดถึงเรื่องหัวข้อเกี่ยวกับการจีบกันจีบกัน ทีนี้ใจความสำคัญใจความหลักหรือแนวคิดหลักของบทความเนี่ยเขาสื่อถึงเรื่องอะไรนะครับเขาสื่อถึงเรื่องอะไร การยืนต่อแถวเป็นสภาวะแวดล้อมที่ดีสำหรับการจีบกัน ในมินนีแอโพลิสมีมหาวิทยาลัยเปิด C มีสถานที่ที่ดีกว่าและแย่กว่าในการจีบกัน ตามคำบอกกล่าวของนักบำบัดโรค ซาร่าเป็นนักบำบัดเกี่ยวกับการสมรสและการใช้ชีวิตครอบครัวในมินนีแอโพลิส แน่นอนนะครับ ถ้าคุณวิเคราะห์ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ย main idea นะครับ ใจความหลักเลยนะครับ ของบทความเนี่ยมันพูดถึงเรื่องสถานที่ที่ดีและแย่ในการจีบกันของคำบอกกล่าวของนักบำบัดโรค โอเคนะครับ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าภาษาอังกฤษไม่สามารถใช้สูตรได้ ขนาดอ่านออกแปลได้เป็นภาษาไทยแล้วนะครับเนี่ยยังต้องมาคิดนะต้องมาคิดวิเคราะห์อีกนะครับ ว่าเราควรจะตอบอะไร มันไม่ได้ง่ายนะครับ บทความในภาษาอังกฤษมันไม่ได้ง่าย เพราะมันวัดคนเข้าไปทำงาน นะครับ มันวัดคนเข้าไปทำงาน บทความภาพรวมของบทความมันคืออะไร บทความเนี้ยมันต้องการสื่ออะไร เขาวัดคนที่ต้องการไปสอบ ว่าพอจะรู้ไหมว่าบทความความนี้มันสื่อว่าอะไร ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ก็จบในส่วนของแบบทดสอบแบบที่1นะครับ exercise 1ส่วน บทความที่ 2 ที่ผมได้โพสต์ลงไปแล้วคำศัพท์ยากกว่าตัวนี้อีก เพิ่มระดับขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเฉลยอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวพักก่อนนะครับ พักเบรกแป๊บหนึ่งครับผม